ก็สวัสดีครับชาวบอนไซบ้านๆแล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่รักงานบอนไซนะครับผม ก็วันนี้จะมา รีดใบแล้วก็ คัดกิ่งออกนะครับผม สำหรับต้นเฟรมหน้าต้นนี้ อันนี้ก็จะเป็น RP EP RP EP อะไรสักอย่างนี่แหละ น่าจะ3หรือ4แหละนะครับผมต้นนี้ เพื่อนๆน่าจะ ไม่รู้จักแน่นอนเนี่ย ถ้าเปิดปุ๊บรู้จักปั๊บเลยนะเนี่ย ที่ซากสวยๆ นี่มันก็ กิ่งที่ไม่ต้องการมันแตกมาเยอะนะครับผมก็ มาคัดกิ่งแล้วก็แกะลวด แล้วก็รีดใบ นะครับผมเนี่ยดูรากเต็มนะครับผม ยกเมื่อกี้ เนี่ย ถังแตกเลย <laughs> มันติดแน่นกับดินนะครับผมก็ปล่อย ในกระถางเหมือนกันแต่ว่ากระถางใหญ่ ปล่อยให้มันสมบูรณ์จนถึงวันนี้ ก็ลวดของมันก็ กิ่งเริ่มอมลวดแล้ว ก็ ใครที่ชอบนะครับผมก็ช่วยนะครับผมช่วยกัน แชร์ช่วยกันกดไลค์ ให้ผมด้วยนะครับผม โอเค งั้นก็ มาดูกันเลยเดี๋ยวผมจะมาพูดอีกทีหนึ่งมาดูภาพเร็วๆกันเลยนะครับผม โอเค
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly.
ก็ รีดใบเสร็จเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยว ต้องแกะลวดออก เนี่ยลวดผมก็แกะ ไว้แล้วคร่าวๆนะครับผมแต่ยังไม่หมดเนี่ย ดูมันอม <laughs> กิ่งมันอมลวดแล้ว เราแกะ ลวดออกแล้วก็ ทดกิ่ง อีกรอบ เนี่ยถ้ากิ่ง ออกดอกอย่างเงี้ย เราควรตัดเลยนะครับผม ถ้าเราไม่ตัดมันก็ไม่ใหญ่แล้วกิ่งนี้ เหมือนกับมันสุดแหละสุดของมันแหละมันออกดอกแล้วเนี่ย ถ้ากิ่งเห็นกิ่งออกดอกเราควรตัดนะครับผม หนึ่งต้นไม้มันจะโทรม มันจะไปเลี้ยงดอก แล้วก็ กิ่งก็ไม่ใหญ่ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับต้นไม้ ถ้าเป็นไม้จบไม้ดอกก็ไม่เป็นไรนะครับผม ถ้าเป็นไม้ดอกเนี่ย เราก็ ทำให้เสร็จก่อน แล้วก็เก็บดอกไว้เลย ถ้าต้นยังไม่เสร็จ เราอย่าเพิ่งเก็บดอกของมันตัดก่อนนะครับผม ก็ประมาณนี้ <laughs> นี่มันออกดอก ออกลูกแล้วต้นนี้ ก็ ตัดออกได้เลยเนี่ยดูกิ่ง <laughs> มันเรียว เล็กๆเรียวๆไม่ใหญ่นะครับผม นี่ถ้าเป็นกิ่งใหม่อย่างนี้ กิ่งใหม่ที่ออกมาเนี่ยดูสังเกตดูนะครับผม มันจะใหญ่ตรงนี้ นี่มันจะใหญ่แล้วก็อันนี้มันจะไปเลี้ยงต่อ มันจะใหญ่ตรงนี้ ถ้ากิ่งไหนที่ออกดอกเนี่ยมันจะเล็กมันจะไม่ใหญ่เลยนะครับผม เราควรตัดออกได้เลย ต้นนี้ก็จะเป็น EP EP RP ครับก็ยังไม่รู้สักเท่าไหร่ EP RP เนี่ย <laughs> ยังมึนงงอยู่ <laughs> มันจะเป็น EP RP อะไรสักอย่าง4แล้วนะครับผม เรียกง่ายๆก็ตอนที่4ก็แล้วกัน ภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็ <laughs> ผมไม่รู้เรื่องครับผม <laughs> เนี่ยก็ประมาณนี้ เดี๋ยวเราก็มาคัดกิ่งออกนะครับผมคัดกิ่งออก ทรง ถ้าจะเล่นแบบทรงอินโดเนี่ย เราควรเก็บกิ่ง อย่างนี้ ถ้านับจากตรงนี้นะครับผมนี่ อันนี้ก็ พูดแบบของไทยกิ่งเมน กิ่งหลักของมันเนี่ย ก็จะมาปู ยาวๆแบบนี้ ถ้ามันแตกมา เราก็เก็บเลยนะครับผม ถ้าเป็นของไทยเนี่ยเราก็ควรตัดตรงนี้นี่ ตัดตรงนี้แล้วก็มาเลี้ยงกิ่งนี้ใหม่2กิ่งนะครับผม ถ้าเป็นทรงอินโดเราก็เล่นได้เลยแบบยาวๆ แล้วก็เก็บกิ่งนี้มาทำพุ่มตรงนี้ แล้วก็ถ้ามันแตกตรงนี้เราก็เก็บตรงนี้นะครับผม เราจะเล่นให้มัน พุ่มที่ สุดของมัน พุ่มที่จบเราจะเอาแค่ไหนนะครับผมเราจะเอาแค่ไหนเราก็สมมุติว่าจะเอาประมาณนี้ พุ่มของมันที่สุดจากลำต้นนะครับผม เนี่ยถ้าเราจะเล่นตรงนี้เราก็ตัดตรงนี้ได้เลยนะครับผม ถ้า มันดูแบบ ยังไม่สวยเท่าไหร่เราก็ทดตรงนี้อีกรอบ แล้วก็มาเลี้ยง ใหม่นะครับผม ทรงอินโดมันก็จะเร็วนิดนึงแต่ว่ากิ่งของมัน เขาจะเล่นแบบยาวๆแบบนี้เขาจะม้วนให้มัน มีลีลานะครับผมให้มันมีลีลาพอเวลาเราดูประมาณนี้นี่ ดูนี่ถ้ามันใหญ่นะ มันก็จะสวย มันจะเห็นลีลาของมัน ก็ประมาณนี้นะครับผมทรงอินโด <laughs> เขาเล่นแบบนี้แต่ไม้ก็จบไวนะครับผมจบไว ถ้าเราเล่นแบบไทยเนี่ย แล้วมันก็จะช้านิดนึงนะครับผมมันจะช้านิดนึง แต่ถ้าใครชอบ แบบไหนก็ทำ แบบที่เราชอบมันดีที่สุดนะครับผม เราก็แค่ทำในแบบ ที่เราชอบ ของผมเนี่ยผมจะเล่นทุกแนว <laughs> ทุกแนวนะครับผม อินโดก็เล่น ไทยก็เล่นนะครับผม แต่ไทยเนี่ยทำยังไม่จบเลยต้นไม้ ไม่มีสักต้นเลยที่จบ <laughs> ของไทยอันนี้ก็น่าจะประมาณ1 ปี 2 ปีน่าจะได้แล้วมั้ง1 ปีน่าจะได้นะครับผม ถ้าเป็นต่อเนี่ยผมเลี้ยงมานานแล้วต่อเนี่ย <laughs> ขุดมาประมาณ 3-4-5 ปีแล้วมั้ง เพิ่งมาเสียบ <laughs> เมื่อก่อนเนี่ยผมเสียบ ผมไม่ได้เสียบ มาเล่นแบบไทยกิ่งไทยตรงนี้มันไม่ใหญ่เลย <laughs> มันช้ามากผมเลี้ยงบนดินแล้วแต่ว่า มัน ไม่คืบหน้าเลย <laughs> ก็เลยตัด เล่นใหม่หมดเลย ใครที่ติดตามคลิปแรกๆก็น่าจะรู้น่าจะเห็นต้นนี้ โอเคงั้นมาดู ผมจะมา แกะลวดออกก่อนนะครับผมแกะลวดออกก่อน เดี๋ยวค่อยมาตัดกิ่งคัดกิ่ง แล้วก็กิ่งไหนที่ยังไม่ได้เข้าลวดก็เข้าลวดก่อนนะครับผม โอเคมาดูภาพเร็วๆกันเลย ก็แกะลวดเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเสร็จเรียบร้อยก็มา คัดกิ่ง กันหน่อยนะครับผม มาคัดกิ่งกันเลย กล้องมันจะขยับนิดนึงนะครับผมแต่อยากให้เพื่อนๆได้เห็น ได้บอกด้วยว่า มัน กิ่งไหนควรเก็บนะครับผม กิ่งไหนควรเก็บ <laughs> เนี่ยสมมุติว่ากิ่งนี้นะครับผมเนี่ยที่ผม เพื่อนๆก็สังเกตได้เลยนะครับผมถ้ามัน เหมือนกับเป็นอย่างนี้ มันจะดู เหมือนกับสีไม้เนี่ยสีไม้นี่มันขึ้น แบบนี้นะครับผม กิ่งนี้มันจะไม่ใหญ่เลยนะครับผม ถ้ามันแตกมาฝั่งนี้ประมาณนี้ถ้ามันแตกกิ่งใหม่เนี่ย มันก็จะ เล็กๆอย่างนี้นะครับผมมันก็จะเล็กๆอย่างนี้ ถ้าเราจะแก้ปัญหาของมันก็เราควรตัด อย่าตัดสุดนะครับผมตัด ปุ๊บให้มันเหลือ ให้มันแตกมาใหม่ตรงนี้ ถ้าเราจะเล่น เนี่ยถ้ากิ่งแบบนี้ถ้าเราเก็บเนี่ย มันจะ ไม่โตไม่ใหญ่นะครับผมเราก็ควรตัดออกได้เลย แต่ก็อย่าตัดกับปากนกแก้วนะครับผมมันจะเสียตาของมันเลยนะครับผม มันจะเสียตาเนี่ยประมาณนี้อันนี้ดู เปรียบเทียบกับอันนี้ กิ่งที่ออกดอกนะครับผมกิ่งที่ออกดอกเนี่ยเวลามันแตกตามาเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ มันจะไม่ยาวมันจะไม่ใหญ่นะครับผม เนี่ยเราก็แค่ตัดออก แล้วก็ ยอดของมันเนี่ยเราควรตัดออกด้วยนะครับผม เนี่ยถ้าเราเห็นแบบนี้อาการแบบนี้เราก็ตัดออกได้เลยนะครับผมให้มันแตกมาใหม่ แตกมาใหม่เนี่ยมันจะเร็วกว่ากิ่งนี้อีกนะครับผม กิ่งที่เราเลี้ยงเนี่ย มันจะแตกเร็วเร็วกว่า เนี่ยสมมุติว่ากิ่งนี้ ผม มันเห็นมันเล็กก็ตัดออกได้เลยนะครับผม เราก็อย่าไปเสียดายมัน มันก็ถ้าเราไม่ตัดมันก็จะอยู่แบบเดิม เราก็ตัดออกได้เลยนะครับผม ตัดออกเนี่ยดูกิ่ง เฮ้ย กิ่งนี้ที่ผมเข้าลวดตอนแรกๆนะครับผมตอนแรกๆแต่มาพักหลังๆเนี่ยมันแตกมาใหม่เนี่ย ใหญ่กว่ากิ่งนี้อีกนะครับผม <laughs> ใหญ่กว่ากิ่งนี้อีก เนี่ยดูกิ่งใหม่ที่แตกมาเนี่ย กิ่งเดิมกิ่งที่อยู่ ตาเดียวกันเนี่ยกับอันนี้ เนี่ยมันดู พอปล่อยอีกสักแป๊บหนึ่ง มันจะใหญ่อันนี้นะครับผมมันจะใหญ่อันนี้กว่าอันนี้ พอจะเข้าใจนะครับผมพอจะเข้าใจ โอเค เราก็ ตัดออกได้เลยนะครับผมอย่าเสียดายมัน ถ้าเรารออย่างนี้รอแบบนี้มันก็จะไม่ใหญ่แล้วนะครับผมนี่สมมติว่านี่ ที่ผมจับอยู่เนี่ย สังเกตอีกอย่างหนึ่งก็ใบนะครับผม ถ้ามันแตกมาใบ เล็กๆอย่างนี้เล็กๆอย่างนี้ นี่เล็กๆเล็กๆแบบนี้ เราควรตัดออกนะครับผม ถ้าเหมือนกับ ไม้ที่เราสร้างเสร็จแล้วเนี่ย เราควรเก็บนะแบบนี้ <laughs> ควรเก็บ มันเหมือนกับไม้จะจบแล้วไงเราก็เก็บอย่างนี้ได้เลยนะครับผม พอมันใหญ่ประมาณนี้ ใหญ่ประมาณนี้เราก็ตัดออกตัดออกมันก็จะเป็นพุ่มนะครับผม โอเคนะครับผมเนี่ยดูมัน เราจะเก็บกิ่ง เราจะเล่นเนี่ย จะเลี้ยงต่อเลี้ยงเมนของมันให้ใหญ่เนี่ยเราควรตัดออกนะครับผมควรตัด ออกให้หมดนะครับผมให้มันแตกมาใหม่ดีกว่า เนี่ยถ้าเราเล่นมันก็จะ ไม่ใหญ่แล้วนะครับผมมันจะไม่ใหญ่แล้วก็เสียเวลาด้วยนะครับผม เพื่อนๆก็ลองไปทำสักต้นหนึ่งนะครับผมของเพื่อนๆเพื่อนๆก็มาเปรียบเทียบดู ทำแบบผมกับปล่อยอย่างนี้ดูว่าอันไหนกิ่งไหนที่แตกมาเนี่ยมันจะเร็วกว่ามันจะใหญ่กว่า ก็ลองไปทำดูนะครับผม ลองไปทำดู ผมก็มาบอก วิธีของผมเนี่ยที่ผมทำทุกวัน ศึกษามา <laughs> มันก็จะเร็วกว่า กิ่งที่มันแตกมาแบบนี้ ลองไปทำดูนะครับผม อย่าไปทำไม้จบก็แล้วกัน <laughs> <laughs> ต้นไม้ อันไหนยังไงที่เพื่อนๆคิดว่าลองทำดูสักต้นหนึ่ง ก็ลองได้นะครับผม เนี่ยถ้ามันแตกมาอย่างนี้ถ้าตามันแตกมาอย่างนี้เนี่ยที่ผมชี้อยู่เนี่ย มันจะไม่ใหญ่มันจะไม่ใหญ่เลยนะครับผมมันจะไม่ใหญ่เลย อันนี้เนี่ยเราก็ควรตัดออกให้มันแตกมาใหม่ ถ้าเพื่อนๆจะให้มันแตกมาเนี่ยเราก็ควรตัดนะครับผมตัดยอดของมันเนี่ย ตัดยอดของมันเลยนะครับผมอย่าปล่อย ถ้าปล่อยมันก็จะไม่ใหญ่ มันจะไม่ใหญ่เลยนะครับผม เราก็มาทดกิ่งกันเลยนะครับผม ทดกิ่ง เราจะเล่นตรงไหนยังไงเราก็ ทดออกนะครับผม ถ้าความคิดส่วนตัวของผมผมก็จะตัดยาวๆก่อน ตัดแบบนี้ก่อนนะครับผม แล้วเราก็ใจเย็น ใจเย็นนะครับผมใจเย็น นี่ ตัดอย่างนี้ ยาวๆไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาดูอีกทีหนึ่งนะครับผมว่า เราจะเล่นพุ่มของมันยาวแค่ไหนนะครับผม เราอย่าใจร้อนนะครับผมเราอย่าใจร้อน ตัดอย่างนี้ออกก่อน ให้มันขึ้นโครงก่อน ให้มันขึ้นโครงถูกหรือเปล่าวะที่พูดนี่ <laughs> ให้มันขึ้นโครงสร้างก่อนนี่อย่างนี้ เราจะเล่นตรงไหนยังไงเราก็ตัดออกก่อน อีกอย่างหนึ่งถ้าจะให้เร็วนะ เรารีดใบออกเราตัดกิ่งออกเนี่ย เราก็ควรเปลี่ยนดิน เปลี่ยนดินได้เลยนะครับผม <laughs> ก็ ประมาณนี้นะครับผม ผมก็ทดออกหมดแหละ <laughs> ประมาณของเขา เนี่ยกิ่งนี้เราก็คอยมาตัดอีกรอบหนึ่งนะครับผม สำหรับ มือใหม่อย่างเรานะครับผม <laughs> ผมก็ยังมือใหม่อยู่ ผมก็ต้องใจเย็นแล้วก็เรื่อยๆครับผม ต้องเข้าลวดอีกรอบหนึ่งนะครับผมต้นนี้เข้าลวด กิ่งมัน เนี่ยสมมติว่ากิ่งนี้ มันก็ยังไม่เสร็จนะครับผม ต้นไม้ทุกต้นที่เราวางเนี่ย บางกิ่งมันก็ เหมือนกับเด้งขึ้นเด้งลงอะไรประมาณนี้นะครับผม เราก็ต้องเข้าลวดใหม่ เนี่ยเข้าลวด วางกิ่งอยู่ฝั่งไหนยังไงนะครับผมเราก็ต้อง วางอีกรอบหนึ่งนะครับผม ไม่ใช่ว่าเข้าลวดครั้งแรกปุ๊บมันจะ ได้ผลทันทีมันก็ ไม่ใช่นะครับผม <laughs> มันต้องวางอีกรอบนึงนะครับผมเนี่ยสมมุติว่ากิ่งนี้ เราจะวางตรงไหนเราก็ เข้าลวดใหม่ แล้วก็ เข้าลวดกิ่งย่อยเนี่ยกิ่งปลาอะไรประมาณนี้ ทำต้นไม้ก็ต้องใช้เวลาและ อะไรไม่รู้ครับผม <laughs> นี่ก็ประมาณนี้ มาแรกๆเนี่ยโอ้โหฟูเลยนะครับผม ตัดไปตัดมาก็จะเหลือแบบเดิม นี่ตรงนี้ กิ่งนี้ผมก็จะปล่อยก่อนนะครับผมกิ่งนี้ ผมก็จะปล่อยให้มันเลี้ยงต่อของมันเนี่ย ลำต้นของมัน กิ่งนี้มันสมบูรณ์นะครับผมเนี่ยกิ่งที่แตกมาใหม่ ปล่อยอันนี้ให้มันใหญ่แล้วก็มาทดตรงนี้ออกนะครับผม ให้มันใหญ่ตรงนี้ก่อน ดูความแตกต่างนะครับผมกิ่งนี้มันจะเลี้ยงแต่อันนี้มัน ถ้ามันแตกมาแบบนี้ แตกมาใหญ่แบบนี้ตรงไหนก็ได้มันจะใหญ่นะครับผมมันจะใหญ่ มันจะใหญ่สมมุติว่ากิ่งนี้มันแข็งแรง อันนี้ก็ยังไม่แข็งแรงเท่าไหร่ นี่ ดูกิ่งของมัน มันก็จะช้านิดนึงถ้ามันแตกมาอย่างนี้ แตกแบบกิ่ง ที่แตกมาใหญ่เนี่ย มันก็จะใหญ่ตามครับผม ดูกิ่งนี้นี่ที่ผมตัดเมื่อกี้ มันใหญ่นะครับผม <laughs> สังเกตได้เลยถ้ามันแตกมาเนี่ยถ้ามันแตกมาอย่างนี้มันจะไม่ใหญ่ นี่ไอ้โทษเนี่ย ถ้ามันแตกมาอย่างนี้ มันจะไม่ใหญ่นะครับผม ถ้ามันแตก แรกๆที่เราเห็นว่าใบของมันเนี่ยสมบูรณ์มัน จะยืดเนี่ย กิ่งมันยืดยาวเนี่ยเหมือนกับตาของมันเนี่ย จะกว้างนะครับผมตาของมันจะกว้าง แสดงว่ากิ่งนั้น เป็นกิ่งที่ โตไวนะครับผม ที่ผมเอามาเสียบนะครับผมที่ผมเอามาเสียบก็กิ่งแบบนี้นะครับผมกิ่งที่มันแตกมาใหญ่นะครับผม กิ่งที่มันแตกมาใหญ่เนี่ยเราก็เอาไปเสียบมันจะเร็วกว่า กิ่งที่เราเอาแบบนี้แห้งๆเหี่ยวๆอย่างนี้เล็กๆอย่างนี้ กิ่งแบบนี้ถ้าเราเอาไปเสียบเนี่ยมันจะ โตช้า บางกิ่งมันจะอยู่แบบเดิมเนี่ยถ้าเราตัดตรงนี้ เราไปเสียบปุ๊บ มันจะ อยู่แบบนี้แหละอยู่แบบนี้มันแตกใบมันก็จะอยู่แบบนี้ <laughs> โอเคนะครับผม สังเกตง่ายๆเลยนะครับผมถ้าเราจะเอา ไปเสียบ โอเคก็คลิปมันน่าจะยาวแล้วนะครับผม คลิปนี้ผมก็จะเอาลงแบบนี้เลย <laughs> มันก็จะยาวนิดนึงนะครับผม ก็จะทำให้ ถ้าเพื่อนๆดูจบก็ จะมีความรู้ เล็กน้อยนะครับผมนิดๆหน่อยๆนะครับผมนิดๆหน่อยๆ <laughs> ผมก็ บางคำผมก็จะพูดไม่ตรงกับภาษานะครับผม ถ้าไม่ตรงยังไงก็คอมเมนต์บอกกันแล้วก็ มีความคิดดีๆยังไงก็คอมเมนต์นะครับผมคอมเมนต์บอกตักเตือนกันได้นะครับผม ผมก็ไม่ใช่ มืออาชีพผมก็มือใหม่ เหมือนกับคุณนะครับผม มือใหม่เหมือนกัน กิ่งนี้ผมก็จะตัดเนี่ย ตัดออกได้เลยนะครับผมเนี่ย มันดู ไม่สมดุลกันนะครับผม กิ่งนี้เราก็ไปปักชำ มันก็จะมี ลีลา <laughs> โอเค ก็ ใครที่ชอบนะครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราค่อยเข้าลวดนี่กิ่งนี้ลง กิ่งนี้ลงมันก็จะ ดูตรงนี้มันมีตรงนี้นะครับผมเนี่ยกดลง เข้าลวดแล้วก็กดลง โอเคใครที่ชอบก็เหมือนเดิมช่วยกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจ ให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับผม โอเคก็ฝากเพียงเท่านี้นะครับผมก็สวัสดีครับผม